ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคอนเทนต์วิดีโอสุดปัง และการแข่งขัน PUBG Esport แบบจัดเต็ม ได้ที่ช่องนี้ที่เดียว
ติดไปเลือดดำมาเปิดกัดไม่ดอกไม่นอกได้เยี่ยงไรสเปย์ต่อ
โอ้โห
รอดไหม
มาจากโรนอนหลอดไปก่อนแล้วโกเลซี่ตัดอินไซด์ได้ช่วยไว้ก่อนนะผมฟิวรี่กำลังจะปะทะกับดีเอ็กจีเหตุกลับมาเป็นสองน็อกของฟิวรี่เก็บหนึ่งก่อนโดนสวนกลับมาจากเอ
เรียบ
อุ้ย
คิว่าลอยน็อกดาวน์ลงไปเหลือสองคนนะผมฟิวรี่
ปราดอีกหนึ่งและเรียบร้อยเลยครับผมหายเลยเหลือสองคนครับ Division X Gaming ครบนะครับผมยังปิดงานไม่ได้นะฮะปาระเบิดไปก่อนครับโอ้โหโนวาด้ายังไงแล้วอุ้ยก่อนแมวต้องถอย
เรียบ
เฮ้ย
ลงมาก่อนนะเรียบร้อยคิมดีวะมาคิวสติลไปได้บุรีรัมย์ไม่ได้คิวนี้ครับและดูว่าคอนตี้ไปได้มิวตี้เรียบร้อยเก็บงานครับผมแม่เสียไปหนึ่งเหมือนกันครับเดดดี้โดนเทรดมาโดยสวีโซโนวาด้าเทรดสวีโซไปครับผมแล้วเดินเข้ามาเติมเลยหรือเปล่าจังหวะนี้โนวาด้าเก็บงานไปก่อนครับ
กดหัวกระตองเคโดนเคาะไกลๆมาจอดรถสามคนมีเนตไหมมีเนตไหมจะโดนเนตสวนเข้าไปก่อนสองลูกเนตลูกนี้วรักสวนกลับไปเจ็บโดนแฟดแบงมามีปานสู้
เฮ้ย โอ้โห
เอาน้องเค
เนตเก็บตองเคได้ก่อนมุมนี้แล้วเป็นอันโมเมนต์เก็บตองเคยิมยงว่าไปเก็บมีปานสู้อีกหนึ่งคนครับผม
สเปรย์มาตรงนี้มีได้ไหมแต่ว่ายังไม่ได้ครับผมโอ้แล้ว
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
หนึ่งหนึ่งหกห้าไปได้สุรบีครับผมเบลบอลไปได้แมดด็อกเหมือนกันครับอีกทางฝั่งหนึ่งฮะด้านล่างของวงวาลักยังไงดึงไปไม่ได้ดึงครับผมบอสเตกับล็อกกี้จิมฮะโอ้โหแล้วนำตีทางด้านหนึ่งไปได้มิกกี้ครับผม
อุ้ยเบอร์โฮมูด
เรียบ
เรียบร้อยฮะ
แอมอยู่ว่
แตกครับผม
โอ้ล็อกกี้
า
เมจิก
จิม
โอ้โหถ้าเพิ่ม
นี่ไง
สเปรย์ไปนำตีได้
ได้
เฮ้ย
แล้วโตและลิกกี้ล็อกกี้จิมครับผมโอ้นำตีกับเลวิสครับสองคนเอาอยู่เลยฮะรถคันนี้
ถามจริงเหรอวะ สวยครับผมยังดีที่สองแล้วได้แชมป์จะบวกอีกสี่คะแนนครับผมโซฟิยาเก็บไปก่อนหนึ่งคนเจนคนสุดท้ายนำซีไม่น่าไหวครับผมโดนวีไฟไปแล้ว
เรียบ
เรียบร้อย
บัตเทิลอารีนาอิลิทคว้าแชมป์ได้ในเกมแรกของวันนี้ครับผม ล้อจมน้ำไปสักครู่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้แล้วสเปย์ต่อยางแตกเอาละฮะหนึ่งคิวแรกเพิ่มมุดบรรจงขออยู่บรรจงบรรจงเรียบร้อย
เรียบไหม เรียบ
เรียบร้อย
ลอสซานโตสส่งอาจินบอดลงไปน็อกดาวน์และเก็บงานโดยบอสเซนเลยครับ
ร้อย แต่หนึ่งเก็บสี่ก็
แต่บอสเซนได้หนึ่งก็พอแล้วนะได้หนึ่งก็โอเคแล้วเห็นด้วยครับเบสหนึ่งสามศูนย์หนึ่งแบบนี้บอสเซนมีปัญหาโดนสเปย์มาเรียบร้อยเลยครับตวนขออยู่แล้วครับบ้านหลังข้างๆครับผม
อร่อยห่อแน่นอน ใช่ครับแล้วสุดท้ายหายไปหนึ่งครับผม
โอ้โหเสียฟรีเลยฮะจังหวะนี้ใครจะคาดคิดครับว่ามีคนจะ
ใช่ครับ
move รายนี้ครับด้านออกมาอีกทางด้านหนึ่งชิบิลิตัดน้องมิวตี้ได้ฮะไบอันเผาซีมาสิบห้าจีไปสุดท้ายครับผมมิวตี้โดนตามโดยชิบิลิขอขาดแค่สองเมตรได้วารัส
แตก
อุ้ย
ทำได้เก็บแมดด็อกแล้วได้มาเป็นสอง kill ของทีมครับ
ใช่ครับ
ครับผม
แต่วันนั้นที่วาและหยอดเนตลูกนี้สวยๆไปเลยผมไหลมาหานำ
เฮ้ย
เรียบ
ซีโดนไปครึ่งรอแล้วผมคิดว่าเฮชใส่เลวีได้จากด้านหลังนำซีนอนอยู่งามๆได้ไหมคิดว่าอินไซด์
อืม
โอ้โ
ระเบิดเก็บเจน
อุ้ย
ห
ไปเหลือคนเดียวก็ แอล จี ดี วาย และจบอันดับที่เก้ามาแล้วครับผมผมทำเพื่อประเทศไทยฮะท่านผู้ชมครับผมพูดเลย
ในช่วงเฟสที่หกครับผมยิงรัวๆเลยฮะ
แล้วเฟสที่เจ็ด
โอ้บุรีรัมย์แชมป์ละฮะแบบนี้ฟิวรี่ไม่น่าไหวแล้วซาตุบังยิงเรียบร้อยเฮชอตใส่แดดบูแล้วเก็บออกจากเกมไปยูนิคอนเข้ามาท็อปสี่ได้แต่ว่าโดนเทกลับมาอินไซด์เก็บตัวและตัวออกจากเกมไปครับผม
เอา
ได้ครับผมยูนิคอร์นไซเบอร์ดานางจบอันดับที่สามไปครับผมบุรีรัมย์ยังเหลือครบสี่
นี่
โอ้โหโอ้โห
ฮะแล้วดูว่าครบสี่
นี่ไง กอดแมวโนด้า
เหลือคนเดียวครับผมกำลังจะเป็น Perfect Chicken Dinner นะครับผมสำหรับเกมนี้ฮะของบุรีรัมย์
ฟอร์เลตวินฟอร์เลตวินทำได้ไหมมุมนี้ยัดแล้ว ยัดหัวคูณสามไปเจ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ดูดิ
ยูไนเต็ดอีสปอร์ตแล้วตองเคโดนรับจากเจนเจนมีไอแค่ไอรอนไอรอนตายครับผม
เบอร์ เฮ้ย
เอ็มโฟ
โอ้โห
ฮะตรงนี้เก็บ kill แรกของ แอล จี ดี วาย เจนทีมแต่ว่าจะแจมหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูกันแล้วเห็นเห็นไอ้ตายตรงนี้เข้าหัวไปหนึ่งนัดอายุมาเหลือสามสิบแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้
อุ้ย
แล้วดูว่ามีปล่อยของเข้ามาอีกสองครับผมเรียบร้อย
โห
เฮ้ย
ฮะจานแหนมอยู่บ้านน้องดาวลงไปก่อนแล้วก็มันกระแถมอีกหนึ่งสเปรย์ไปตรงนี้มีแฟดแบงแฟดแบงเข้ามาแล้วตูระบีโอ้โหแบบนี้มีโอกาสออกจากการแข่งขันเป็นทีมแรกนะฮะผ่านมาแล้วเรียบร้อยผมเป็นจันนะเก็บตูระบีไป
เรียบโอ้โห
โอ้โห
สุดจัดครับผมจันกับเจนเป็นสองพี่น้องขายของในของตรงนี้
ไม่ ไม่ใช่อุ้ยตรงนี้เข้ามาเดชว่าแล้วโดนสวนไปโอ้โห
เอ้ยไม่ไหวเอ้า
บุรีรัมย์นะแบบนี้
เฮ้ยไฮด้า
เข้ามาแล้วไฮด้าหนีเสือป่าจระเข้ครับผมหนีฟอร์มเดอะ
เฮ้ยเฮ้ย
หวานเจี๊ยบ
ฟิวเจอร์มาเจอเอ็ดดี้เอ็ด
หวานเจี๊ยบ เฮ้ย
เอา
ดี้ปิดไม่ได้แล้วก็เปไป
ได้สองขาหนึ่ง
หวานเจี๊ยบขาดอีกหนึ่งมีกระสุนอยู่ในมาตบหน้าไป
ขาหนึ่ง เอ้ยเอ้
โอ้โห
ทีนึงโอ้โห
ย
คือใกล้มากนะโอ้โหมันน็อก
เอา
เลวิทเขาไม่น็อกจริงๆนะท่านผู้ชมครับโอ้โห
แหละว่าระเบิดลูกนี้จะน็อกหรือเปล่าเรียบร้อย
นี่ไง
ได้มาหนึ่งน็อกครับ
โอ้โห น้ำหนักช่างมาเมื่อเช้าตรงนี้พอดีข้อเท้าเลยครับเลวินน็อกดาวน์ลงไปก่อนแล้วเขาชาร์จมา
นี่ไงเอาดิ เอาดิ
เรียบร้อยครับผม แอล จี ดี วาย โดนดับไปสอง
สวยครับผม
แบบนี้เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวมีพันตู้ๆไปได้แล้วกี้จิมเหมือนกันให้ทางด้านหนึ่งตีน้อยเข้ามาเก็บงานก่อนครับผมเป็นกล่องไปสามมาตรงนี้
แล้ว เออ แอล จี ดี วาย ขยับเข้ามาแบบนี้บุรีรัมย์จะเคลียร์ด้านหลังทันทีครับและเอ็ดดี้จะเล่นง่ายขึ้นหรือว่าเล่นสบายขึ้นครับมุมนี้
ครับผม
เอาครับนำสี่โดนระเบิดระเบิด
แม็กโซนัสเดินมาเคลียร์
แตกอุ้ยเฮ้ย
เลย อะไรอะระเบิดบัคเหลือเชื่อผมตีน้อยปิด แอล จี ดี วาย จบสิบสามไปหนึ่งคนครับล็อกกี้จิมตอนนี้ครับความมั่นใจพกมาเต็มกระเป๋าครับผมและเห็นหลังฮะเห็นหลังแล้วสเปรย์ฟรีเรียบร้อยล็อกกี้จิมทำได้คอนเนซี่โดนตัดโดยทางด้านของโซฟิยาแต่ว่าเป็นคิวของแม็กโซนัสล็อกกี้จิมตามลูกี้ไปได้เอาเลยครับนี่ความมั่นใจเขากลับมาเล่นดีๆจริงๆครับ
สวย ใช่ครับโอ้โหนี่ครับมีสามแต้มเอา
ใช่ครับผม แล้วกีก้ามูคาไปได้เอ็ดดี้ครับผมโอ้แบบนี้บุรีรัมย์มาเทศเหมือนกันแต่ว่าแม่เขาเข้ามาในตัวบ้านได้ครับผมแล้วไหลมา
โอ้งานเข้าแล้วครับผู้ชม โอ้
ไปได้จีดีวะก่อนครับผมสเปรย์มาอ้าวแล้วไม่ติดด้วยแบบนี้แม็กโซนัสหนีมาเลือดเหลือสามสิบห้าเท่านั้นเองครับผมโอ้โหกลายเป็นสองต่อสี่เลยอีกทางด้านหนึ่งเหลือสิบสองแล้ว
ไม่ผ่าน โอ้หลังแตก
โอ้โห
แต่ครับผมปัดไปได้กีก้ามูคาวเพิ่มด้วยครับผม
เอ้า ตะกี้แม็กโซนัสมีทั้งโมโลทอฟมีทั้งแกเนต
และข้ามมาไปได้โรนอนครับผมกลายเป็นว่าฟิลลี่ตอนนี้ โอ้ยิงเพื่อนหนึ่งแล้วก็โดนน็อกดาวน์ไปหนึ่งแต่ว่าตีน้อยคนเดียวจะออกมา kill steal เลยหรือเปล่าไม่ได้ด้วยแม่เป็นตีน้อยไปได้ปัดก่อนครับผมเหลือคนเดียวที่ทำได้แล้วเป็นตีน้อย
เอาล็อกอยู่ตี สวยตี สวยตีตีสวยตีสวยตีสวยน้องรักไปครับผมตอนนี้ครับผมสี่ต่อหนึ่งชาร์เปอร์หนึ่งครับผม
โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อยครับผมวี
เรียบร้อย
ครับ
ทีอาร์
โอ้นี่ครับเราเริ่มมองหา position บ้านที่ว่างนะวิทยาครับ move มาอยู่ใกล้ๆกับทางด้านของเพอร์เพลมูดที่ได้ตำแหน่งเล่นแล้วครับ
ใช่ครับผม
ครับผม แล้วดูว่าตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาอุ้ยแตกสองไหม
เอา
เอามาหนึ่งสวย
นี่
เรียบร้อยสองเลยโอ้โห
สอง โอ้โห
สวยครับผมสเปรย์ดอกนี้ฮะเบอร์ริวสองก็บอกเก็บได้แล้วฟิวรี่ปัดไป
เอา
headshot ใส่บอสเซน
คิวหมดเลยนะ
เปิดเปิดคิวให้กับทีมด้วย
ใช่ครับผมแล้วดูฮะเคาะต่อเคาะต่อคิมซีวา
นะครับผม
อุ้ย
อีกแล้วครับผมเข้าหน้าฮะปัดแตกเลยฮะแต่ว่าลองเกมมาเป็นจังหวะที่แองเจิลอะไรเนี่ยปะทะกับด้านของเมจิกนะ
ครับผม
ไม่ใช้ว่าปะทะก็ไม่ได้ใช้ว่ายิงฟรี
ยิงฟรีนะ
นะครับผม
เอ้ย ไฟเผาไม่ทันนะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
ซาซุบังครับผมส่งหน้าของฟิลลี่ครับจบอันดับที่สิบหกขึ้นมาย้ำฟิลลี่ไปแล้ว
เบก็ไป
เบไปแล้วเหลือดิวิชั่นเอ็กเกมมิ่งของผมคนเดียวนะ
อ่าแล้วขอฟรีเวก้าใส่ทางด้านแมดด็อกน้องดาวแล้วเก็บอย่างไวผม
อุ้ยเราเคาะเรียบร้อย
ครับผม
แล้วระเบิดลูกนี้ไปตรง
เอาไปเห็นตัวหลัง โอ้ไม่เห็นตัวหน้าครับผม
ที่มีโอกาสโดนนะ
อุ้ย
อุ้ยแม่นมากครับผม
ไฮซากิครับผมโดนน็อกดาวน์โดยแฟลกกันเนจากเวโรนิก้าและ
เรียบ
เฮ้ย
เรียบร้อยเวโรนิก้า พร้อมเดอะฟิวเจอร์ฮะเอาแล้วดูฮะดักสองทาง
นี่ไง
แล้วสเปรย์ไปตรงนี้
ก็จัดไปดีน้องชาย
เฮ้ย
ไม่แตกครับผมตรงนี้ตอนที่สวนมาแตกเลยครับผมแล้ว นี้เป็นเบลมอนครับมา
drop shot
trade ไว้ได้ครับไม่งั้นนี่เวโรนิก้ามีปัญหาแน่นอนครับ
โมกแล้วนะครับ
ใช่ครับ
มีโมโลทอฟเผาไปก่อนแล้วนี่
แล้วขอไปตีน้อย
สวย
เอาเอา
สวย
ตีน้อยได้สองเลยครับตรงนี้
สองสอง
ใช่ครับผมเหลือสองสองฮะ
สองสองเอาหน่อยโอ้
โอ้ย
ยเฟอร์กัสมาจากไหนวะน่า
เปิดกัดครับผมจะดึงไหมไม่ดึงไม่ทันแล้วครับผมแบบนี้ฮะ
เฮ้ยโมโลทอฟแม็กซ์นัทโชว์ไปหน่อยน้อง
ไม่ทัน
ขึ้นมาเรียบร้อย
ทัน ทันแต่ปั๊มเลือดไม่ได้
ไม่ทัน
ทันแต่ปั๊มเลือดไม่ได้
ทันแล้วทันแล้ว
โอ้โห
ขวามาเปิดจุดแม็กซ์นัทเดินเดินมาซ้ายเปิดน้องน้องซ้ายเปิด
นี่ไง เห็นหัว
ซ้าย
เห็นหัวแล้วยิงเห็นหัวแล้วยิงเห็นหัวแล้วส่วนไมค์คิดว่าร้อยครับผมได้แม็กซ์ไปก่อนแล้วเรียบร้อยเป็นดิวิชั่น
โอ้ยจุดโอ้ ย อ่า
X Gaming เก็บ chicken dinner ในเกมนี้ไปครับผมโอ้โห
นายทรายโบนายทราย